สวัสดีครับ 108 Story ได้รวม 9 ดาราใจบุญ แจกเงินช่วยเหลือประชาชนคนตกงาน มาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราคนไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวคนสวย อย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่นอกจากจะสวยและร้องเพลงเพราะแล้ว ยังได้ออกมาแจกเงินให้กับประชาชน เรียกได้ว่ามีน้ำใจแบ่งปันมากๆเลยครับ มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างเอ ไชยา ที่ได้ไลฟ์สดพร้อมกับครอบครัวเพื่อแจกเงินช่วยเหลือประชาชน เรียกได้ว่าใจบุญกันทั้งครอบครัวเลยจริงๆครับ ต่อกันที่ดาราตลกอย่างหนุ่มบอลเชิญยิ้มสำหรับดาวตลกชื่อดังอย่างหนุ่มบอลเชิญยิ้มนั้น ก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันที่จะออกมาแจกเงินช่วยเหลือชาวบ้าน เรียกได้ว่าเป็นคนแรกๆเลยก็ว่าได้ ที่ได้ออกมาแจกเงินช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้ มาที่ดาราและพิธีกรหนุ่มมากความสามารถอย่างหนุ่ม กรรชัย ที่เรียกได้ว่ากลายเป็นพ่อบุญทุ่มไปแล้วสำหรับหนุ่ม กรรชัย ที่เล่นแจกเงินให้กับแม่ค้ากับทุกร้าน เวลาซื้อของก็ไม่ต้องทอน เรียกได้ว่าใจบุญจริงๆเลยสำหรับหนุ่มคนนี้ ต่อที่ดาราสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างโบวี่ อัฐมา ที่ได้ออกมาไลฟ์แจกเงินสดเพื่อช่วยเหลือให้กับคนที่ตกงาน ไม่มีเงินซื้อข้าว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นดาราที่ทั้งสวยและจิตใจดีมากๆเลยครับ ไปต่อกันที่ดาราหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มแทค ภรัณยู ที่ได้นำเงินส่วนตัวของตัวเองออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อน ทั้งหล่อทั้งใจบุญมากๆเลยครับสำหรับหนุ่มคนนี้ มากันที่นักแสดงหนุ่มฉายาเทวดาเดินดินของประชาชนอย่างพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ที่ได้ออกมาแจกเงินช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งในครั้งนี้หนุ่มบิณฑ์ก็ได้แจกเงินพร้อมหน้ากากอนามัยให้แก่คนในชุมชนอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นพ่อพระจริงๆเลยสำหรับหนุ่มคนนี้ ต่อกันที่นางเอกสาวอย่างจั๊กจั่น อคัมย์สิริที่ได้ออกมาช่วยเหลือประชาชนโดยการไลฟ์สดแจกเงินโดยได้ไลฟ์สดกับเพื่อนๆแจกเงินจำนวน 50,000 บาทให้กับคนที่เดือดร้อนในช่วงนี้นั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวตัวเล็กอย่างสาวออมสุชาเธอก็ได้ออกมาประกาศมอบเงินเยียวยาให้กับคุณแม่ลูกอ่อนด้วยการมอบเงินให้รายละ 1,000 บาทจำนวน 3,000 คนรวมเงินสูงสุดถึง 3 ล้านบาทโดยได้รับการสนับสนุนจากหวานใจอย่างหนุ่มแอมพิธานและครอบครัวนั่นเองครับ ทาง 108 Story ขอยกย่องเหล่าดารานักร้องที่ได้สนับสนุนบริจาคเงินช่วยเหลือให้แก่ประชาชนที่เดือดร้อนในครั้งนี้ด้วยครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ